ทำงานก็จะมาทาครีมกลางวันให้ดูนะ เดี๋ยววันนี้พูดเร็วๆเดี๋ยวเกินอีก <laughs> วันนี้มีเพื่อนๆอยู่ด้วยนี่มาดูแล้วพี่เชอรี่
ดีค่ะ
เห็นไหมตัวขาวจริงหน้าใสจริงคนนี้นะคะ สั่งครีมได้ที่พี่เชอรี่ด้วย ก็เนี่ย5 หยดค่ะ เช็ดไปบนหน้า เช็ดย้อนขึ้นไปด้วยนะคะอย่างนี้ แล้วก็ฉีดน้ำอันนี้ แต่น้ำอันนี้ยังไม่มีขายนะคะ แต่ว่าต้นปีมีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ผลิตไม่ทันค่ะ ไม่สวยแต่ไม่ว่าง <laughs> แล้วก็ทาพาเซนต้านะคะ พาเซนต้าข้างกระปุกเขียนว่าทาได้แต่ตอนกลางคืนแต่จริงๆทากลางวันได้ด้วย ที่ทาเขียนไว้ว่าทากลางคืนเนี่ย เพราะว่าบางคนหน้าเขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าชุ่มชื่นเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมัน ก็ลองดูนะคะ แล้วก็อันนี้ครีม เดย์ครีม
ไม่มีใครเขารูปแบบจิ๊บหรอกเชื่อป่ะ ก็จะแรงขนาดไหน
<laughs>
นี่เป็นสีอ่ะ
เห็นไหมรูปหน้าแรงขนาดนี้ยังไม่มีริ้วรอยเลย เพราะว่าครีมดีมาก แล้วก็ทานี้ด้วยนะคะ กันแดด
อันนั้นอะ
จริงๆเดย์ครีมมีกันแดดอยู่แล้ว แต่ว่าจิ๊บทาเพิ่มอีกเพราะว่าเดี๋ยวนี้แดดมันแรง
เข้ากับกระเป๋า ซื้อมาใครไม่เข้ากับกระเป๋า สีเทาก็เข้ามันจะมีสีเทาอยู่ข้างใน
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับครีมตอนกลางวันก็ยังไงก็ลองไปสั่งที่ตัวแทนจำหน่ายได้นะคะ คนนี้ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอีกคนนึงมานี่แล้ว <laughs> สามารถสั่งซื้อได้ที่พี่อีฟด้วยนะคะ เห็นไหมผิวหน้าดีจริงค่ะ ไม่ต้องแต่งรูป <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบายค่ะ
มาก